อ้วน อ้วน เมื่อไหร่จะตื่นลูกหึ อ้วน โอ้พี่น้องเพิ่นนอน เอ้ย อ้วนเอ้ย นอนโดนอ่ะเด้ ยามใดสิตื่นแหมฮะ หึ อ้วนเอ้ย คันว่าเพิ่นอ้วนเพิ่นสิเพิ่นสิเหลียวเบิ่งเราเด้ อ้วนเอ้ย อ้วน อ้วน อีอ้วน พี่น้องโอ้ยขี้โผกมันเพิ่นกัดเราเบิ่ง เพิ่นคันแข้วเออ อ้วน อ้วน อีอ้วน นอนลงนอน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 เร็วๆนอนลงนอนลง นอนลงนอนลง ตั้งท่าเลยพี่น้อง กัดข่อยซะเนาะเขาว่าแล้วบัดนี้เอ้า อย่านะลูกอย่ากัดนะ หยุด อย่านะหยุด หยุดลูกอย่าเด้ อย่ากัดเด้ นั่นตั้งท่าแล้วพี่น้องเขาว่าเขาบ่รอด อ่ะกัดซะนี่พอเออกัดซะนี่พอลูก อย่ากัดหลาย หยุด อย่ากัดเด้ลูกแม่เด้นี่ ข่อยว่าตัวต้องกัดข่อย ตาใสเสียแล้ว อื้อ เออจะคันแข้วมาแต่ไสเนาะ โอ้